โอ้มันเล่นไงวะ ม้าวอขาดีกว่ามา มีดอเรียกับไฮโน่อะไรครับเนี่ย แล้วผมจะเล่นยังไงครับ โอ้ย แล้วม้ามันเล่นยังไงวะเนี่ย ดู <laughs> แล้วเขาเอามาคอมโบกันเหรอวะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ไฮโน่กูฟาร์ม เอาแรงมาก เอาไงวะเนี่ยกู ม้าออกของงี้เหรอ ไม่รู้อะ เจอเด็กต้านะครับ อุ้ย ทำเหมือนเล่นเป็นอะ โอเค ได้ skill สองมาแล้ว อุ้ยเฮีย กูจะตายไหมนี่ กูสู้ได้ไหมนี่ เฮ้ย โอ้โห วืด <laughs> ดีกูไม่ได้กดเล็งเลยเมื่อกี้นี้ โอเค ไหวอยู่มั้ง ม้าออกของเงี้ยวะ ทำไมมันดูบางๆเนาะ เลนล่างเดือดกันมาก ไฮโน่เราเก่งกว่าเว้ย ของแท้เขา ไฮโน่เขาสู้ไม่ได้เว้ย เฮีย เดี๋ยว กู เด็กต้ามันมี เอ็ก คิว เนี่ย มี มันมี เอ็ก คิว เฮีย เออเขาเวลสี่แล้วว่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย เชียน่ากลัวจังวะ <laughs> ใจเย็น คุยกันได้ เขาได้ปูแต่เราเอา มันตัวอะไรเนี่ย มังกรเหรอ โดน โดนแย่งไอ้น้อง คิดจะแย่ง โดน
Oh shit, not good.
<laughs> คิดว่ากูไม่รู้เหรอแซ่
Why are you running? Why are you running?
คิดว่ากูไม่รู้เหรอน้องนี่ใครครับ เฮ้ย เอาเรื่องอยู่นะเด็กตาคนเนี้ย เขาลองเชิง เชิงเขาดีอะเนี่ย มาดิเอ้ย โอ้ยมันดึงเราได้ด้วยเหรอเชด รักกันรักกัน <laughs> โอ้ยเฮีย มัวไปหมดแล้วกูเมื่อกี้นี้อะไรวะ ไปช่วยเลนอื่นดีไหมเนี่ย เด็กต้าเขาน่าจะไม่กล้าสู้กับเราแล้ว ทำไมเขาเดือดกันจังวะ อุ้ยสวยมากเอ้ย แตกหนึ่งว้าว เฮ้ย ตกปลา กูตายเลยเฮีย โอ้ยไม่ เชียร์สู้ไม่ไหวว่า อะไรอ่ะต้นเกมเพิ่งจะชมเข้าไปเองว่าเชี่ยทีมเราแม่งโหดว่ะ ไฮโน่เขา สู้เราไม่ได้อะไรอย่างนั้น คิดคนเดียวไอ้เหี้ย เอาดิตีไม่ได้ <laughs> อะไรวะ โอเคเอาคลิป แล้วกูขี่ม้าวิ่งหนีเลยล่ะมาเลย เออดึงกูเข้าไปดีมาก เด็กต้ามันทำอะไรได้วะ ไม่รู้ว่ะ ตั้งแต่มันถูกปรับมันไม่รู้เลย อะไรเนี่ยทีมกูออกอีกแล้วเหรอ โอ้โหเล่นกี่เกมก็ออกทุกเกมเลยใช่ไหม แม่งเอาดีๆไฮโน่ทีมผมออกว่ะทุกคน อะไรวะ เอ้ย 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 เฮีย โอ้โห โอ้ แม่งไม่ไหววะ กูต่างหากที่ต้องกดออก <laughs> ไม่อยากเล่นแล้วไอ้เชี่ยกูไม่อยากเล่นแล้ว
They ask you how you are, you
ฟีลโคตรแบดเลยวะ
fine when you're not really
มันกูไม่อยากเล่นแล้ว
can't get into it because they would
ทีมกูออก ออกยังพอว่า <laughs> ดึงบอทมาช่วยเล่นไม่ได้เนี่ยดิ เอ้า โดนมาร์คหัว เฮ้ย แครี่เขาแหลมว่ะทุกคน ใช่ไหม อยู่แถวนี้แน่นอน อยากยิงกูไหม ไฮโน่เขามาเหรอ เขาเดินมาหาผมเหรอ อ่า เห็นไหม เต็มเลยว่ะ ดู โอ้โห พ่อมึง ไหนดูตังดิ โอ้โห ตังห่างกันเป็นล้าน มีกูฟาร์มคนเดียวอ่ะ อะไรวะเนี่ย โอ้ โห โอ้ น้องๆ <laughs> เซ็งอ่ะ เซ็งขั้นสุด เอ้ย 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 โห กูไม่มีอันติอ่ะ อยากเข้าไปไหลอยู่นะ อ๋อ เซ็งอ่ะ เดินธรรมดาได้ไหม โอ้โห วืด โอ้โห skill สองมึงช้าจังอ่ะ มันไม่น่าวืดเนาะ เมื่อกี้เนี้ย แต่มันก็วืดแหละ เสีย self เลยกู ท้อ โอ้โห โอ้ สู้ไม่ไหว สู้ไม่ไหวยอมแพ้ ยอมแพ้ โดน คุย <laughs> เออ หลบผมได้ เอา อะไร คีปไม่ตาย เออ โห คนอื่นฟาร์มหน่อย เออ ช่วยกัน กูไม่ได้เล่นคนเดียวนะ เฮ้ย ฮิวหน่อยพี่ เอ้า ทำอะไรเมื่อกี้ อะไรวะ เออ โอ้โห ฮิวแปดร้อย อืม เดี๋ยวเออ ฮิวจริงไหมนี่ มันฮิวยังไงอะ ฮิวแค่ตอนกระโดดลงอะเหรอ อ่ะ กระโดดใส่ เออ โอ้โห นึกว่ายืนอยู่ในบ่อน้ำแล้วจะฮิวซะอีก เขาได้ dark อีกแล้ว เขาได้ dark เขาได้มังกร เออ หลุดหลุด ม้ามันออกเจาะเกาะสองชิ้นเหรอวะ ทำไมวะ เออ อะไรเนี่ย เฮ้ย ทำไมยืนให้มันตอดอย่างนั้นนะ เขาอยู่บน งั้นผมเคลียร์กลาง ตัดคีบเขา ฉลาดมาก มันจะเดินตามกูไหม ไม่หรอ ทำไม carry เขาแหลมจังอะ โอ้เชี่ย ไม่ไหวว่ะ ปาไม่โดนกูหรอกน้อง เห็นไหม หอกมันสั้นไป โอ้โหเฮียโอ้โห โอ้โห โอ้โห เออ ฆ่ากูให้มันแล้วๆซะ แม่งเอ้ย อะไรวะเนี่ย โยนใส่ใคร คีปก็ไม่มี อะไรวะ ยับเยิน ยับเยินจริงๆ โอ้โห ไม่โดนใครเลย โอ้โห ว่าวทุกดอก โอ้โห โอ้โห ฆ่าใครไม่ตาย โคตรเหี้ย อะไรวะเนี่ย โอ้ คือตัวกูมันเล่นง่ายเหรอ พุ่ง เดี๋ยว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  อนาล็อกหลุดวะเมื่อกี้ เอ้ย งงเว้ย จะไหลก็ไม่ได้แม่ง อนาล็อกหลุด เนี่ย หลบแค่หอกสีทองนั่นได้ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัวแล้วไอ้ตัวเนี้ย ถึงมาแล้ว จ้า ออโต้ลิงก็เงี้ย ไม่โดน รู้ไม่ชี้ โดน แหวะ ออน โอเค กูเจ็บชิบหายเลยตอนเนี้ย ออก damage แล้วโคตรจะบัง โอ้โห แม่ง เอ้ย แพ้แพ้ไปเถอะ ไม่เล่นแล้ว <laughs> กูยอม กูยอม โอ้ย เชี่ยของจริง สุดยอดจริงๆเลย ทำได้แค่นี้เองเหรอ <laughs> กูเนี่ยทำได้แค่นี้เองเหรอ